สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นกจริยาโพสต์เศร้ากราบลาอาต้อย เศรษฐานักแสดงอาวุโสเป็นครั้งสุดท้าย เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้เลยล่ะครับสำหรับอาการไม่สบายของอาต้อย เศรษฐาที่ล่าสุดต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับการจากไปของอาต้อย เศรษฐาศิระฉายานักแสดงอาวุโสและยังเป็นอดีตนักร้องนำวง The Impossible หลังรักษาโรคมะเร็งปอดมานานกว่า 3 ปีโดยต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้งโดยทางด้านอีฟพุทธิดาลูกสาวอาต้อย เศรษฐาได้ออกมาโพสต์รูปภาพท้องฟ้าพร้อมกับได้ระบุข้อความเพียงสั้นๆเอาไว้ว่า 4.42 ด้านคนบันเทิงแห่เข้ามาแสดงความอาลัยต่อการจากไปของอาต้อย เศรษฐากันอย่างมากมายล่าสุดด้านนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างนก จริยาแอนโฟเน่ก็ได้ออกมาแสดงความอาลัยต่อการจากไปของอาต้อย เศรษฐาโดยได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่ากราบลาพี่ต้อย เศรษฐาศิระฉายาด้วยความรักเคารพและอาลัยอย่างยิ่งค่ะขอแสดงความเสียใจอย่างที่สุดต่อครอบครัวอาค่ะทุกๆผลงานยังตราตรึงอยู่ในใจตลอดไปอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศิระฉายาอีกครั้งด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ